แก๊งเพื่อนซีพลอย เชอร์มานลิเดียแมทธิวร่วมยินดีปูไปรยาว่าที่เจ้าสาวฉลองมื้อพิเศษ เห็นเต็มเต็มโฉมหน้าว่าที่เจ้าบ่าวของสาวปู ปูไปรยาสวนดอกไม้กำลังจะมีข่าวดีในอีกไม่นานแก๊งเพื่อนสาวคนสนิทอย่างพลอย เชอร์มานบุญยศักดิ์และลีเดียสรันรัตน์ดีนจึงไม่พลาดพาสาวปูรวมถึงว่าที่เจ้าบ่าวมาร่วมฉลองก่อนวันแต่งงานของสาวปูที่ แอล เอ ปลายปีนี้บอกเลยว่าเห็นหน้าแฟนหนุ่มของปูชัดๆแล้วไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสาวปูถึงตัดสินใจฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้โดยสาวพลอยได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรม ไอ จี แอท เชอร์มานเปิดภาพสุดน่ารักของสามสาวเพื่อนซีสาวพลอย สาวลีเดียและสาวปูพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยหนุ่มแมทธิว ดีนและอีกหนึ่งหนุ่มพระเอกของงานนี้ ซึ่งก็คือแฟนหนุ่มต่างชาติที่อายุมากกว่าสาวปูถึง สิบสอง ปีหล่อดูดีดูภูมิฐานสุดๆ สาวพลอยเฉลยสาเหตุที่ได้มารวมตัวกันไว้ในแคปชั่น เป็นเพราะพวกเธอมาร่วมฉลองให้กับคู่มั่นคู่ใหม่อย่างปูและแฟนหนุ่มนั่นเอง Celebrating my favorite newly engaged couple and my best friend ลาโดยสาวปูไปรยาได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปนี้ว่า Love you เป็นมิตรภาพเพื่อนๆที่น่ารักมากไม่ไหว ได้เห็นรอยยิ้มสดใสของสาวปูแบบนี้ เหล่าแฟนคลับต่างก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยินดีกับพี่ปูด้วยนะคะ สวยทั้งสามคนเลยยินดีกับคุณปูด้วยนะคะ Congratulation ค่ารอคิวพี่พลอยยินดีกับคุณปูด้วยนะคะ น่ารักกกทุกคนเลย พี่ๆคือตัวมัมของจริงค่ะ คนสวยทั้งสามยินดีกับพี่ปูด้วยค่ะ สวยทั้งสามเลยค่ะ congrats กับน้องปูไปรยาคิวต่อไปคุณมัมกับคุณ dad